อ๋อน้องเตี้ยเป็นจั่งใดขึ้นมาเห็นแล้ว งามอยู่บ่
งาม เลย
มักอยู่บ่แบบนี้น่ะ
เลย
เออคักแน่อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องเตี้ย
นี่นะสีส้มอันนี้นะ
ฮะ
ตัวนี้นะสีส้มตัวนี้
เออตัวนี้สีส้มตัวนี้ตัวที่ว่าเราสั่งมา แต่พับไว้ก็ได้อันนี้เนาะ
<laughs> ฮู
<laughs> โอ้ยคันใด
พับได้แบบสบาย
เอาไว้สบายเลย เนาะเอากินก็
<laughs> จักแล้วขึ้นนะอัน
อันนี้ อันนี้ เออ
<laughs>
สร้างเฮ็ดเนาะสร้างก็ได้เออปรับได้ก็ได้
มันโมเมนต์กี้อ่ะ
อืม
<laughs> มันเป็นไม้ยังพับได้อ่ะ
สิบ่สิบ่รุดบ่น้องเตี้ย โอเคพี่น้องเนาะ ลมมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนสิตกค่ำอีกบ่จักไอ้น้องเตี้ย
จ๊ะ
ฮ่าโธ่
ตกเมื่อวานนี่ก็เพื่อสิเศร้าง่าย
อ่า เมื่อวานนี้ก็ผ้าแตกผ้าลังพี่น้องเอ้ยเนาะ เปรี้ยงเปรี้ยงปังเมื่อวานนี้ <laughs> อยู่ไส
นี่วิธีการยังแตกแห้ง วิธีการ
ที่กลาง เวทีกลาง
อันนี้ไงเห็นเด้
อ่า
แตกเปี้ยงลงมาพักกันแลนกันแซวๆ
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอยู่ บ้านเฮือนซานน้องเตี้ยคือเก่าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี
สบายดี
โดยน้องเตี้ย เนาะมากับน้องเตี้ย อ่าคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปโรงเรียน
เลย
อ่าออกมากับน้องเตี้ยคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนมาแล้วก็พากันแวะ กินข้าวเปียกแซ่บบ่
เลย เลย
เบิดบ่ถ้วยหนึ่ง
เบิด
เกลี้ยงตับเลย
ยังเหลือแต่น้ำมันหันแหละ
<laughs> อ่า พาเพิ่นแวะซื้อต้มขนมนมเนยแหน่พี่น้องเอ้ย พอดีไปโรงเรียนได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ อืมเป็นจั่งใดม่วนบ่
ม่วน
ม่วนเนาะ
เลย
หมู่หลายบ่
หลาย
หลาย เอ่อตั้งแต่ช่างเพิ่นเริ่มขึ้นเฮ็ดเรือนนี่ เบิ่งมาเบิ่งแล้วบ่นี่ ยังบ่ได้มา
เลยฮากะมา
อ่าก็มามื้อนี้
เลย
โอ้ยทางช่างเพิ่นอดแล้วซะพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้แม่ตู้มาอยู่ ซื้อนกนกกินมาให้
อ่า บ่
กับน้ำสองแพ็ค
อืมเมื่อวานนี้ได้
โดย
อ๋อช่างเพิ่นอดแล้วซะมื้อนี้ซื้อเครื่องดื่มมา บ่มาเนาะ คือมีจะม้อยอยู่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือบ่ เห็นมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็แจ้ง เอฟ ซี เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามื้ออื่น
เลย
บ่าวสิเดินทางไปปากเซไปนำบ่
ไป
ไป
เลย
โอ้ <laughs> ไปเฉย เจ้ารู้อยู่บ่ปากเซอยู่ไส
ปักเซ
เออ
บ่ฮู้
บ่รู้
บ่ฮู้แล้วอยากไป
เออบ่รู้แต่ว่าอยากไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะลองถามเบิ่งซื่อๆก็เออรับตอบรับบ่ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาไว้โอกาสหน้าเด้อ
เลย
เอาไว้โอกาสหน้าว่าสิพาไปนำเด้อพอดีว่ามีเวียกมีเวียกแหน่พู้นพู้นใดอ่าไกลพู้นใดขี่รถไปประมาณมื้อหนึ่งขี่รถไปมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีโอกาสจั่งไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาแจ้ง
เลย
เอฟ ซี เลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเนาะตอนเช้าเราก็สิเริ่มออกเดินทางไปรอบนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปอ่าหาทางอ้ายโอ้ยคือแหล่แท้บาดนี้เนาะอ่าไปหาทางอ้ายไปเยี่ยมยามทางแม่เฒ่าบ่าวแหวนนั่นได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นไล่คิวตัดแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาบอกอยู่พี่น้องเนาะแนะนำอยู่ว่าท่านหมออยู่ทางเวียงจันทน์เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นปัวเพิ่นปัวดีเนาะดีมาหลายคนแล้วแล้วก็บ่ได้ตัดหลายคนแล้วซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็อ่าก็ต้องต้องอ่าค่าใช้จ่ายน่าจะสูงสูงแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็เราสิบ่มีในตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายนี่แหละเนาะอ่ามันก็ค่อนข้างที่จะสูงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็สิอ่าพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมเนาะจั่งใดก็อ่าฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพี่น้องเนาะติดตามทางบ่แสนแหน่เด้อเนาะว่าสิไปทางใดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิลงไปก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้อนแดดแรงเนาะน้องเตี้ย
โดย
อ่าตาจนหิบพี่น้องเอ้ย <laughs> เอออ่ะเจ้าเจ้ากล้องให้บ่าวก่อนอ๋อพี่น้องเอ้ยรถบ่าวขึ้นนี่บ่น้องเตี้ยมื้อนั้นน่ะขึ้น
ขึ้นนี่ได้นี่
ขึ้นฮอดเทิงพี่บ่อ๋อมันขูดรถจ้าเลยมื้อน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
อืมขึ้นอยู่นี่แล้วนี่
แร่ทรายก็มีเบิดแหละเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยสร้างบ่ได้มาโอ้เนาะพี่น้องเนาะโอ้พับไว้ก็ได้บ่คันไดเพิ่นน่ะแน่
ได้
คันไดพับไว้ก็ได้นี่เนาะ
<laughs> ฮู
<laughs> โอ้ยคันได
พับได้แบบสบาย
เอาไว้สบายเลยเนาะเอากินเด้อ
<laughs> จักแล้วขึ้นนะอัน
อันนี้อันนี้เออ
<laughs>
สร้างเฮ็ดเนาะสร้างก็ได้เออพับได้ก็ได้
มันโมเมนเจี้ย
อืม
มันเป็นไม้ยังพับได้อะ
สิบ่สิบ่รุดบ่น้องเตี้ย โอเคพี่น้องเนาะ อันไหนก่อน โอ้ยเก็บไปสั่งเด้นั่น โอ้ยเก็บไปเก็บหยัง <laughs> พาไปสั่งอะนะคือหาเก็บอะไรนั่นน่ะ เก็บหญ้า เออ หมายมันเกิดด้วยเนาะ เออเป็นจะได้แต่เฮือนซ่าน เออขึ้นโค้งเลยเด้หันเนาะใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะไอ เออ ใกล้แล้วใกล้แล้วไอ้เนาะจังหวะเพิ่นการ ดำเนินการต่อ
ได้บ่
แม่น ยังคาเวียกอยู่
ได้แล้ว ขึ้นมันนี่ฮักลุย
ให้ว่าขึ้นก่อนบ่ มาเจ้าขึ้นก่อนไป เจ้าดีๆได้ อ่า
เก่งเขาชันเลยนี่ ไปกันเลย
อึ๊บ ย่านแต่ขันย่านแต่ขันเพิ่นนี่แหละเนาะขันมันอยากน้อยเพิ่นเนาะ
บริบริยานยัง บ่ขขันมันใหญ่อยู่เด้
ขันมันเนาะ อ่า
เล็กตะปู
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่อ้ายมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าพุ่นมันบ่ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิตกคือเก่าบ่มื้อนี้เนาะ อ๋อ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังใส่เส้นผ้า ใส่เส้นอย่างแรกก็พร้อมขึ้น พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อน้องเตี้ยเป็นจังได๋ขึ้นมาเห็นแล้ว งามอยู่บ่
งาม เลย
มักอยู่บ่แบบนี้นะ
เลย
เออคักแน่อีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนน้องเตี้ย
นี่นะสีส้มอันนี้นะ
ฮะ
ตัวนี้นะสีส้มตัวนี้
เออตัวนี้สีส้มตัวนี้ตัวที่ว่าเราสั่งมา
อยู่ลุมเบิด
ขึ้นอันนั้น อ่าขึ้นอันนั้นเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นจะ สีไม้ลายมือเพิ่นก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เนียบเลย โอ้โธ่คักแน่ วงกอกวงกบตั้งเรียบร้อยเนาะน้องเตี้ย อันนี้พอดีเด้อเห็นบ่เปิดหน้าต่างออกกระซ่องลงมานี้ นี่โอ้ มักแบบนี้บ่เจ้าน่ะมักวงไปซี่บ่วงไม้ไปซี่บ่
ชุงแตก เลย
อ่าแบบนั้นเด้
แบบไหน
แบบน่ะ
คือกัน
มักคือกัน
เลย
อ๋อก็คนละแบบเนาะ
คือกันเบิด
อ๋อแน่นตึงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีหลีอันนี้
แต่ว่าเขาย่านเล็กตะปูเล่มเดียวนะ
ฮะ
เขาย่านเล็กตะปูเล่มเดียวนี่
อันไหนเล็กตะปูเหลี่ยมเดียว ฮะ
เขาเรียกมันรุด
ใช้ตะปูเหลี่ยมเดียว ฮะ
ก็มีแต่ใส่เล่มเดียวเบิดเลย
โอ้ย ช่างเว้าหลายเจ้าก็ได้
เด็กเล็บนึงนี่กะ
คักแล้วนี่ก็คือสิไปตอกหลายแท้เนาะ
ครั้งนี้ดิ
<laughs> ไปตอกหลายจนมันแตกเด้เนาะ เออแล้วมันก็หาลำซะอีกบัดนี้นะเรายังสิตอกพาเข้าไปอีกอยู่ นี่เพิ่นตอกเบื้องนี้แล้วก็ตอกเบื้องนี้นำเห็นบ่ นี่ตอกเบื้องนี้นำเห็นบ่ทางนั้นเพิ่นตอกเพิ่นตอกขัดกันไว้อยู่น่ะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะสุดเท่านี้พี่น้องเอ้ย ความความงาม เฮือนน้องเตี้ยเนาะ เออ ไม้จิกไม้แคน นี่อันนี้ก็เป็นซุ้มเป็นเสา ฮอดบ่ใกล้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออโดยรวมแล้วก็งาม แล้วบ่แล้วก็บัดแล้วบัดใส่ผ้าแล้วแล้วก็มาเก็บเลยล่ะเด้อ
เลยมาเก็บพุบมือเฮือนหมดแล้วถ้า
เก็บ
ถ้าเอาลงปะไว้ลุมนิดหน่อยเล่น
เยี่ยมคักอี
เมื่อนั้นอันเก็บไว้เป็นกองนั่น เมื่อแม่ตู้เขามาน่ะชะวัดตาราง
ซาเบิดบ่
นิดหน่อยมาเล่น
เออ เก็บไว้เทิงพู้นแล้วส่วนไม้ส่วนตอกอันใดที่ว่ามันก็เก็บ เก็บไว้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้แล้วตอนนี้เนาะ ยังเพิ่นยังสิมาคั่นห้องอยู่เด้นี่
การห่อของได้เนี่ย
อ่าเพิ่นสิคั่น คั่น เออคั่นไปนี้นี่
เด้
คั่นไปนี้
มันตัวไม่แป้นตัวนี้
อืม คั่นขึ้นนี้แล้วก็คั่น คั่นไปนี้ ตรงไปพุ้นเด้ อืม โอ้มันก็ได้กว้างได้นี่อันจะเป็นห้องโถงนี่เป็นห้องเนาะ เป็นห้องโถงกว้างเลยนี่ เนาะ
เฮานอนพี่เลยสะเฮา
เออ
อันทำมันแล้วพี่ได้เฮา
พี่น้องเอ้ย
นอนแจนี่แล้ว
อืม
<laughs> ชุงเติบ
อาๆ หากแท้นี่ตัวนี้ใส่หน้าต่างใส่วงกบอีกอันหนึ่งนี่คักตัวนี้เนาะน้องเตี้ยเนาะ
เลย
แต่ว่าเราบ่ได้ไล่เผื่อไว้เด้บัดนี้
เอามาแต่หกอัน
<laughs> เอออย่ามันดอกเนาะเราก็ปิดนั่นเลยตัวนี้
เลย
เออเป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไปยังปะตุงไว้แหละ
อา แล้วก็ยังหกปองอีกเจ็ดปองผู้นี้ปองเยี่ยมนี่แต่ว่าส่วนหลายหม้องนี้เราบ่ค่อยได้มาเปิดอะมันถูหม้องชมหม้องชมอากาศก็พู้นอยู่พู้นเด้ ทางพู้นพู้นพู้นจั่งซี้
พูด ต้องพูดกับแม่นั่งพูดกับแม่
พี่ เออนี่
แม่นเบิดลมมาทางใดเปิดทางนั้น
เออนี่เด้มันก็นั่นอยู่นี่เด้ นี่เด้อันนี้มันปล่องลงปล่องปล่อง ประตูนี่นี่เลยนี่ อืม
พี่และประตูเฮาอยู่พี่แล้ว มาแซนพี่
หือ
เฮาอยู่พี่เฮานะทางออกเฮาพี่
ช่างออกอยู่พี่เพิ่นยังสิปิดผ้าอยู่เด้
<laughs>
เพิ่นยังสิปิดขึ้นอีกเด้นี่น่ะ
ก็ปิดกันนี้ก็ออกนี้
อ่า
เฮ็ดประตูอยู่นี่แล้วนี่
บ่แม่น เอาไป
อ้อม <laughs>
<laughs> ประตูเจ้ามีอยู่ในห้องพู้นเพิ่นยังสิคั่นห้องเปิะๆใส่เลย อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาตัดไม้แล้วพวก
คักหลาย
เขาตัดกกวกเหรอ
งามงามงาม พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นบ่มาไปทางใดเด้มื้อนี้เนาะ บ่แซงก็บ่ได้โทรถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม ตัดไม้ตัดตอกเนาะ อืม
ตัด เฮ้ย
อันใดก็น้องเตี้ย
ตั้งอยู่นั่นเด้
มาตั้งไว้นี่ก็ได้
นั่งนี่วันนี้เฮา
รอยเฮ็ดสร้างบ่เนาะรอยรอยเฮ็ด เฮ็ดเป็นสร้างท่าบ่
<laughs>
<laughs>
เป็นช่าง
เดี๋ยวเพิ่นสิให้เนาะ อ่าพี่พี่มายืนอยู่พี่เจ้าน่ะ นั่งเอาบ่นั่งเอาบ่ ได้แล้วนี่เนาะ
เลย
ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่ามา อัปเดตเบิ่งคือเก่าเนาะแต่ว่าช่างเพิ่น
เลย
บ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้
เลย
จักไปทางใดบุนี่
แม่นฝนตกแม่นจักเจ้าบ่ได้มา
เอ๊ะเช้านี้เพิ่นบ่ได้ตกใด
เมื่อเช้านี้ตกทางนั้นน่ะ
ทางนี้ตกบ่
ทางนั้นน่ะตกได้
โอ
เมื่อ้เช้านี้น่ะ
อืมๆๆ สิ่งที่ว่าถ้าว่ายังบ่ได้เอามาก็ยังแต่ยังแต่บานบานนี่ยังบ่ได้เอามาบานนี่ มีบานแล้ว
ฝนตกก็บ่ได้เป็นหยังมีหลังคาอยู่
อ่า มีบานแล้วก็กับ อัน อิหยังมันเกาะ คันไดเนาะ เออคันไดเราก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เออ คันลมคันไดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คันใดยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่ายังบ่ได้
เออ
มีบล็อกกับปูน
อืมเว้าก็โอ้เนาะเว้าก็มาละมาล้าๆดีมื้อนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่แก่มา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาซื่อๆมื้อนี้บ่ได้แก่หยังมาเลย อ่าหากเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดดอกเนาะผู้ใดว่ามาแต่ปากเซ
เลย เลยอ้อมผาเฮือนแล้วพู้นแหละ
อ่า อ้อมผาเรือนแล้วก็โอเคแล้ว
อ้อม
อืม ใส่เข้าไปเลยโอ้โธ่คักปานหยัง
ทั้งลุ่มก็ปะไปเดินเลย
ว่าเป็นเดินเลย
เลย
เทพื้นเอา เทพื้น
เท เทกันเปื้อนไว้ซื่อแล้วก็พอ
เออ เออเทกันเปื้อนไว้แบบคือเรือนน้องโมนี่เด้ เทก็ต้องเทออกยับออกมานอกพี่อีก
นับออกมาคือกันเอซานี่
แหม เออยับออกมาเขาเฮาสิเทไว้ใช่มันก็เปื้อนคือเก่าต้องเทออกให้มันเลยให้มันเลยข้างออกมา
ทางทางหน้ามันใช่บ่จ๊ะ
ฮะ
ทางหน้าบ่ได้ใช้แล้วเนาะ
เออคันเฮาเทต้องเทเทเผื่อไว้เบิดเลยเทออกทั้งทั้งข้างทั้งหยังเลยนำ ให้มันออก แล้วก็ซื้อเตียงมานั่งโว้ยบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยข้างล่างมันเด้อ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ซื้อหยัง
บ่ ฮะ
พอมีอยู่
เออเนาะลืมเว้ย <laughs> ลืมเลยพี่น้อง
ทั้งลุมน่ะบ่ได้ชื่อหยัง
เออบ่ได้ซื้ออันนั้นน่ะเนาะ
เลย
อ่าบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อโต๊ะน่ะมีแต่แก่มาซื่อๆเนาะ
เลย
ซื้อโต๊ะที่จัง
ทั้งเทิงนี่ต้องได้ชื่อ
เออทางเทิงน่ะทางเทิงน่ะบ่ใช่สิเอาโต๊ะมาเนาะ เออ
ทั้งเทิงน่ะโต๊ะใช้บ่ได้
เออพี่น้องเอ้ย
มันหนักเด้โต๊ะ
แล้วบ่ามาเวียกมางานค่ำๆก็พู้นแหล้วบางเทื่อก็ มันขี้ง้อเมื่อฝนตกละทางก็มานอนอยู่เรือนเจ้านี่แหละ <laughs> ให้นอนอยู่บ่
ให้นอน
เออ
รถเก่าขึ้นเลย
เอ่อสิ่งที่สำคัญเด้อสิ่งที่สำคัญนี่คือหลังจากที่เราเฮ็ดเรือนแล้วเนาะ อ่าคือประเด็นแรกก็คือรักษาความสะอาดไว้เด้อ
เลย
สิ่งของไว้เป็นระบบระเบียบเจ้าเห็นบ่เรือนแม่อุษาน่ะ
เห็น
งามบ่
งาม
คักบ่นั่นแหละ
เลยเขาอยากได้แบบนั้นเลยมาหอยใช่ละ
อันใด
แบบอันเจ้าหัน
แนวห้อยนะ
เลย
เออบ่ยากดอกใส่ง่ายอยู่นี่ของเจ้าน่ะมันเป็นไม้อันนี้ตอกเหล็กตะปูห้อยโลดอันนี้น่ะ <laughs> เออ
หอยไม่ได้หอยข้าง
ตอกเลย อืม
ข้างนี้นะข้างนั้น
อืม
บ่ไว้กับข้างนั้นเขานอนนอนนอนข้างนี้
ตอกเหล็กตะปูตอกเหล็กตะปูใส่ก็นั่นเลยแล้วอ่า เอ้ยเป็นหยัง
เออมูแล้วก็นอนไปทางนั้นคือกันแล้ว
สร้างเพิ่นเฮ็ดให้คักอีหลีเนาะน้องเตี้ยเนาะ
เลย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย
จะได้ว่าว่าสร้างรถ เฮ็ดงามไปก็เฮ็ดงามเบิด
บ่ อืมเอาก็ทีมงานเพิ่นเนาะ ทีมงานสร้าง
มันเป็นมันเป็น บางคน
อ่า ไป บางคนก็เฮ็ดขี้ได้บ่
เลยบางคนก็เฮ็ดงาม
บาง บางช่างนะบ่ <laughs> เอาเฮ็ดให้มันงามมันก็งามเนาะ
เลยเฮ็ดให้มันขี้ร้ายมันก็ขี้ร้าย
โดย อันนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ งามคักอีหลีบาดนี้เฮือนน้องเตี้ยโอ้ยเนาะเฮ็ดหัวคันลมคันไหลเรียบร้อยแล้วก็ใส่พรมใส่ฝา เอ้ยคักปานหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อูก็มาไว้นี้อูก็
หือ
อูก็เอามาปลูกอยู่นี่เลย
อู่ไผนี่
อูของสร้าง
อู่ อู่ช่างบ่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นไปเมื่อยเวียกเพิ่นก็นอนพักผ่อนแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดต่อ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยช่างก็คาดจะบ่ได้ นั่นแล้วซะเนาะเพราะฉันซื้อนั้นมาต้อนเพิ่นอยู่ เออ พี่น้องเอ้ย มีแต่มื้อนี้ก็สิมาหาทางน้องเตี้ยเนาะเพราะว่ามาอัปเดตเบิ่ง มาหาทางน้องเตี้ยแล้วก็สิแวะหาทางอันเอื้อยหล้านำเนาะ อ่าเจ้ารู้จักทางเข้าทางใดวะน้องเตี้ยอ๋อต้องเข้าทางเก่ามื้อนั้นแต่ว่าเนาะ
ก็ บ่ได้
ฮะ
ทางตัวเราไปหั้นเด้เส้นทางเขาว่าอันว่าแซนคือบ่เข้านี่บ่บ่เห็นดอกเขาเจ้าว่าไป
บ่รถเฮานี่เฮาสิเข้าไปทางไหนซะบัดนี้
รถ
รถเฮานั่นเด้
จอดไว้นอกก็ได้
จอดไว้พี่เฮาก็ย่างเข้าไปเนาะ
เลย
อา
คือเก่าเราแหละ
อาๆนั่นแหละนั่นแหละ
มีขี้ตมก็จอดไว้หม้องเจ้าบุญจอด
<laughs> มันจั่งมันจั่งบ่ยากเนาะ
เลย
อาโดยโดย
เข้าไปก็รถเจ้าบ่เป็นแต่เบิ่ง
เอามาถ่ายรูปก่อนนี่มาถ่ายรูปกับบ่าวก่อนนี่ไป ถ่ายรูปงามๆนี่มาเฮ็ดหน้าปกนี่ นี่เอาเด้อ อ่าหนึ่งสองสาม อืมเบิ่งๆๆจะเป็นจั่งใด เออโอเคเอาโอเคได้แล้วนี่ก็โอ้งามแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีหยังได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
เราคิดทางที่ว่ามันว่าแล้วบ่มี
โยเนาะ
บ่มีไผมีจะหมอยเลย
เออมีจีรีอยู่บาดนี้อ้าวไปทางไหนเบิดละบาดนี้ <laughs> เออว่าแล้วคิดว่าเพิ่นสิมาเด้อน้องเตี้ยมื้อนี้น่ะก็บ่ได้โทรถามเพิ่นก่อนเนาะข้อยก็ได้บ่ได้โทรถามเบิ่งเพิ่นก่อนว่าสิจั่งใดหั้นนะ
สูงเติบ
เจ้าสินอนห้องใดน้องเตี้ยคันว่านอนน่ะต้องนอนห้องนี้แหละวะ
ห้องไม่ตู้
ฮะ
ห้องไม่ตู้ห้องนี่
ห้องตู้บ่
ห้องเฮาต้องห้องนั้น
อา
ห้องนี้ไว้เครื่อง
อืมสุดยอดเลยเรือนน้องเตี้ยงามคักอีหลี
ห้องนอนกับปิ้นหัวไปทางพุ่นแล้ว
อา
ทางตะเวนออกแหละตะเวนตกก็ทางนั้น
พาลงมาเบิ่งข้างล่างบ่นี่ปะเราเบิ่งข้างบนหลายเดะ
มันข้างบนสูง
เออ
บัดแนมบัดแนมทางล่างขึ้นมาทางเทิงบัดเตี้ย
<laughs>
บัดขึ้นมา
บ่เตี้ยเดะเตี้ยเดะ
เอ้ยเฮาสิลงมาได้บัดนี้เฮาย้านเด้
หันหลังลงเด้อ
เฮาย้านนะเฮาย้านคือเก่าบ่แน่เล็กตะปูก็เจ้าบ่ได้เอาเข้าชุดจังหน่อยก็ไหลตูด
หันหลัง เออมันเป็นหยังดอก
เฮ้ย
ครึ่งกระโตนำบ่คือว่านี่คือว่าน้ำหนักหลายไม้ข้อยย้านนิ้วไม้ได้หักขันมันนี่นะขันมันบ่อยากนั่นปานใด
<laughs> อืมเฮาจะออกนี่
ขันมันอยากน้อยโพดนี่
เฮาย้านนี่บัดนี้ <laughs> มันกินนี่ขาฉันดึกๆเลยเลยมาหอนี่นะนี่มาหอนี่
<laughs> เออจักหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแหละคันหลายอดเอา
นี่มาหอนี่แหละ
อ่าเพิ่นเพราะว่าเครื่องเราก็มีครบเบิดเด้ปาติโตพี่น้องเอ้
ฉันดึกๆเลย ไปตั้มแนมนั่นนี่
ยเนาะ เบิ่งแหน่
แนมนั่นนี่ว่าตั้มบ่ขึ้นไปทางเทิงว่าสูง
ฮะ บ่ต่ำบ่ต่ำบ่ต้องก่อดอกน้องเตี้ยเด้อคือว่าเว้านั่นมีแต่เทพื้นแล้วก็เทพื้นเทพื้นให้ซื่อแล้วพอ
ได้พื้นแล้วก็พ่อ
อาเทพื้นให้ซื่อแล้วพอบ่ต้องเฮ็ดหยังห้องน้ำก็คือว่าอยากเฮ็ดก็
พูนข้างหลังปุ่นหลังแจบ่อัน
มันก็อยู่เทิงหัวเราโพดตั่วเนาะ
ใครจะพูดแล้วผู้
อยู่เทิงหัวโพดแล้ววะห้องน้ำพุ่นก็บ่ได้มันมันใกล้ก๊อกน้ำเพิ่นเด้
อยู่ใช่ไหม
มันต้องเฮ็ดอยู่แถวบ่เป็นหยังดอกเนาะอยู่เทิงหัวก็เนาะ
บ่เป็นหยังดอก
เออ อาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เป็นมุมไกลเด้อพี่น้องเด้อเนาะงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่บัดหลังจากที่เราใส่อ่าวงกอกวงกบเนาะข้างนั้นก็ว่าเฮ็ดไม้พะนงพนักเรียบร้อยแล้วเฮ็ดงามแล้วเนาะน้องเตี้ยเนาะ
โดย
เออโตมักอยู่บ่นี่ว่าเฮ็ดให้นี่
โดย
สุดใจได้บ่นี่
โดย
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะแหนมเบิ่งทางใดก็งามไปเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้องเตี้ยนี่อ่าโตมาอยู่ไสน้องเตี้ยเอ้ย
โดย
เฮ็ดเรือนให้บ่มาอยู่บ้าโธ่อ่าพระอาจารย์
พู้นแหละอันเทกันเปื้อนแล้วแหละ
นี่บ่ โอ้ยบ่ถึงขนาดนั้น
<laughs> เออเฮ็ดเรือนไหนแล้วก็มาอยู่บัดนี้
โอ้ย โอ้ยเนาะ
<laughs>
สินอนกระต๊อบอันฝนทุกหัวให้นะ
อืมบ่ได้ฮู้อะไร
บ่หัวมันก็ยุงหลายมันมืดมันอะนั่นน่ะจักหน่อยมาอยู่พี่บัดบ่อยากเมือพุ่นน่ะ
มันบ่มันบ่ได้มืดอยู่นะมีดอกไฟอยู่
อืม ออกมาได้ของแน่
มันก็บ่ได้ร้อนได้พัดลมก็มี
เอ
บักใหญ่นะ
อโต อ่าว่าคือเรือนน้องหมู่ก็บ่คือปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดคนละแบบกันของคันใดเพิ่นอยู่พื้นเด้
อันใดล่ะแต่ว่าอันนี้
<laughs> จับเบิ่งดูหาบ่
อันใดนี่
ว่าสิเอาคันไหลลงก่อนเอาลงรถเนาะบัดนี้เนาะ
เอาพับไว้คือเก่า
พับไว้คือเก่าบ่คันใด
<laughs>
คันไหลนี่รุ่นนี้บ่มีขายเด้โอ้โอ้โทษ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 อ่าโทษนี่คือสิพับไว้แท้เนาะ
เออพับไว้บัดนี้
<laughs> โอ้ยคันไหลรุ่นนี้บ่ธรรมดารุ่นพับได้อีกเนาะ <laughs> เออคักแน่ดีพี่น้องเอ้ยคันไหลพับได้
เออมันมันบ่แม่นเจี้ย
<laughs> ไปไปหาอันนั้นไปบัดนี้ไป
ไม่ ไม่พับง่ายกว่าเจี้ยพับยากกว่าไม้
เอาโอเคเลยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนสิได้จบคลิปไปซะก่อนเนาะสิไปหาทางอันเอื้อยหล่าก่อนเนาะไป
แม่อุตส่าห์จะมาเข้า
อุตส่าห์บ่ได้ไปเพราะว่าว่าไปว่านี่ก็เพิ่นเทเรียบร้อยแล้วพื้นเพิ่นก็อ่าก็บ่เฮาบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิบอกให้ทางช่างเพิ่นไปเฮ็ดประตูรั้วให้อยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ไปพุ่นแหละมื้อใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเราไปหาทางเอื้อยหล่าเพิ่นก่อนเอาพี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อสำหรับมื้อนี้ขอลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีเนาะ